Smart Focus Supported by ตลาดหลักทรัพย์ เอ็ม เอ ไอ สนับสนุนโดย ธนาคารกรุงเทพ
กลับมาอยู่กับ Smart Focus ค่ะ วันนี้อยู่กับพี่อาคมมากยิ้มค่ะ สวัสดีค่ะพี่อาคม
สวัสดีครับน้องแชร์
เจ้าของสโลแกนเรื่องหลังคาต้องยกให้เรา เอ เค Metal Sheet คุณอาคมมากยิ้ม วันนี้มาร่วมโฟกัสแขกรับเชิญให้กับเราครับ
แหมเจอพี่อาคมทั้งทีจะชวนไปทานสุกี้ค่ะ
จริงหรือเปล่าอืมเริ่มหิวเลยฮะ
<laughs> จริงๆมีหลากหลายแบรนด์นะคะในบ้านเรา แต่ว่ามีแบรนด์หนึ่งที่เชื่อว่าทุกคนรู้จักนะคะนั่นคือ
ครับ
Hot Pot
ฮอตพอตโอ้ว้าวอยู่ในโฮมโปรอะไรเห็นอยู่นะ
Buffet ค่ะคือหลากหลายสาขา
ไปทานอยู่
เป็นร้อยสาขาเลยแล้วนอกจากนั้นบริษัทในเครือหรือว่าแบรนด์ในเครือ
ครับ ครับ
ก็จะเป็นเรื่องของไดโนมอนด้วย เชื่อว่าทุกคนรู้จักนะพี่อาคม
ไดโนมอนนี่ทานตั้งแต่เด็กครับ
ค่ะ <laughs> เดี๋ยวมาทำความรู้จักกับเจ้าของกิจการผู้บริหารนะคะ
ได้
และที่สำคัญเธอเป็นผู้หญิงเก่งมากความสามารถด้วยค่ะ
คุณสกุณา บ่ายเจริญ รองประธานเจ้าหน้าที่บริหาร บริษัทฮอตพอตจำกัดมหาชน ผู้ร่วมก่อตั้งบุกเบิกร้านสุกี้ในนามโคคาเฟสสุกี้ บนพื้นที่ร้านเพียง สามร้อยสิบ ตารางเมตร ก่อนจะขยายต่อยอดกลายเป็นฮอตพอตสุกี้ชาบูเรสตอรองในปัจจุบัน พร้อมทั้งจดทะเบียนเข้าตลาดหลักทรัพย์ เอ็ม เอ ไอ เส้นทางและกลยุทธ์สู่ความสำเร็จของเขาจะเป็นเช่นใด วันนี้เราจะมาร่วมโฟกัสไปพร้อมกันเลยครับ
ต้อนรับพี่นกค่ะ หรือว่าคุณสกุณาบ่ายเจริญ รองประธานเจ้าหน้าที่บริหาร บริษัทฮอตพอตจำกัดมหาชน สวัสดีค่ะพี่นก
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่
จริงๆ พบเห็นตามสื่อหนังสือพิมพ์นะคะเกี่ยวกับธุรกิจนะ
ครับ
ค่ะ
คะ ทั้งพี่นกแล้วก็สามีที่ร่วมกันก่อตั้งฮอตพอตขึ้นมา
ค่ะ ค่ะ
ปีนี้เป็นสาวแล้วนะคะ สิบแปด ขวบ
อืม
ถูกไหมคะ
แบรนด์นะคะ แบรนด์
แบรนด์ <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่พี่นก
แรง
<laughs> ค่ะ
นะ
อือฮึ
เป็นสาวแล้วสำหรับแบรนด์ฮอตพอต
ค่ะ ใช่ค่ะ
ถ้าถ้าย้อนหลังตอนนี้ เอาเอาตอนนี้ดีกว่า Hot Pot เนี่ยมีแบรนด์ในเครือเนี่ย เห็นว่า หก แบรนด์ด้วยกัน
ค่ะถ้าแบรนด์หลักจริงๆเลยก็จะเป็นตัว
มีอะไรบ้างคะ
Hot Pot
ค่ะ
ที่เป็นบุฟเฟ่ต์นะคะ กับตัวไดโดมอนแต่ใน
ค่ะ
Hot Pot เองก็จะเป็น sub brand
อืม
ก็จะเป็น Inter Buffet มีบุฟเฟ่แวลู
ค่ะ
มี Prestige มีราเมน แล้วก็เป็นสุกี้ชาบู
ค่ะ
ตามสั่งดั้งเดิม ค่ะ
คือทั้งหมด หก แบรนด์ด้วยกันแต่เรารู้จัก
ค่ะ
สอง แบรนด์หลักๆก่อน
สองแบรนด์หลัก
ครับ
นะคะย้อนหลังไปสิบแปด
ใช่ใช่
ปีก่อนนี่เริ่มต้นมาได้ยังไงอะคะ
ปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด นะคะ เปิดสาขาแรกที่ห้างตะวันออกคอมเพล็กซ์ที่ฉะเชิงเทรา
อืม
เป็นบ้านเกิด
อืม
เพราะเป็นคนฉะเชิงเทรา
อ่า
อื
ก็เปิดเป็นสุกี้ตามสั่ง
ม
ค่ะ
นะคะ ก็เป็นร้านเดียวในในจังหวัดนั้น เพราะว่าปกติสมัยก่อนเนี่ยก็จะมี
อืม
อืม
ห้าง
ค่ะ
หนึ่งห้าง แล้วก็จะมีร้านอาหารไม่เยอะมาก
ค่ะ ค่ะ
ก็เปิดมาก็ประสบความสำเร็จด้วยดีนะคะ
เพราะว่ามีอยู่เจ้าเดียว
มีอยู่เจ้าเดียว ใช่
อืม อันนี้เป็นไอเดียของพี่นกเองหรือว่าแฟนนะคะ
ก็ร่วมกันค่ะ
ก่อตั้งร่วมกันเลยอืม
ใช่ใช่
อืม
ค่ะ
แล้วก็ทำธุรกิจก็ค่อนข้างประสบความสำเร็จด้วยดี ก็ได้กำไรกำไรอะไรพอสมควร เราก็เลยแบบ เอ๊ะ จากหนึ่งลองเป็นขยายอีกสักสาขาหนึ่งลองดูซิว่าจะเป็นยังไงบ้าง ก็ทำต่อเนื่องไปเรื่อยๆค่ะ ก็ใช้กำไรที่ได้มาจากการทำธุรกิจก็ต่อยอดเปิดสาขาใหม่ไป เรื่อยๆใช้โคคาเฟรชใช้ชื่อโคคาเฟรชใช่ค่ะ
ตอนเริ่มต้นไม่ได้ใช้แบรนด์ฮอตพอต ใช้ เออค่ะเห็น
อืม
แล้วก็เป็นสุกี้ตามสั่งอย่างเดียว
เห็นจริงๆเริ่มต้นมาจากว่าพี่นกก็ชอบทานสุกี้ด้วยนี่
อืม
ใช่ใช่ใช่แล้วเรามองว่ามันสุกี้มันไม่น่าจะเป็นอะไรที่ทำยากอะค่ะ
จริงไหมคะ เออ
เพราะเราเป็นคนทำอาหารไม่เป็น
อืม
เออแค่ลวก
เราเรียน <laughs> ใช่มันจะเป็นเรื่องของการคุม
พี่ พี่นกฮะยุคยุคนั้นนี่สิบแปดปีที่แล้วนี่
ค่ะ
น่าจะมีซุกี้อยู่ไม่กี่แบรนด์นะ
ใช่ค่ะใช่
น่าจะก่อนก่อนแบรนด์ดังๆ
อืม
ค่ะแล้วก็ส่วนใหญ่จะอยู่ในกรุงเทพซะมากกว่า
ด้วยซ้ำ ครับ
อ่
อืม
ค่ะ
า
แล้วก่อนหน้าทำซุกี้พี่นกก่อนหน้านั้นทำอะไรไหมไม่ได้ทำอะไร
ก็ไม่ได้ทำงานบริษัทใช่ค่ะทำงานบริษัท
อ๋ออยู่ๆมาทำซุกี้เลย
ใช่
ค่ะ
อืม
ใช่
เกี่ยวข้องกับเรื่องของธุรกิจมาก่อนไหมคะ
อืม
ไม่เกี่ยวเลยค่ะใช
ไม่เกี่ยวเลยโอ้
อืม
่
โหพอมาเริ่มต้นยากไหมคะ
ก็ยากนะคะก็ยากก็ยากก็เราก็ต้องทำตัวเหมือนเป็นผู้จัดการสาขาคนหนึ่งก็ต้องทำทุกอย่างตั้งแต่เริ่มต้นเลยอะค่ะ
ที่จะสร้างธุรกิจของตัวเอง อืม อ่า ค่ะ
อืม
ใช้เวลานานไหมคะที่จะขยายสาขาสอง
สักปีสองปีแค่นั้นเอง
ก็ถือว่าเร็วนะ
สองปีเอ๊ะเดี๋ยวนะถ้าผมจำไม่ผิดสองปีนี่ฟองสบู่มันจะแตกแล้วช่วงนั้นฟองสบู่แตกพอดีเลย
ค่ะ ประมาณ
เอาปีสี่
ใช่ไหม
นั้น
ศูนย์
ใช่มันก็วิกฤตเป็นโอกาส
เขา เป็นโอกาสช่วงนั้นฟองสบู่แตกเลยคนมากินแต่ซุกี้
อ่าใช่ เอ่อจะมี <laughs> จะมีห้างร้านที่เขาอาจจะมีร้านอยู่เดิมอยู่แล้วอะค่ะเขาก็อาจจะปิดปิดกิจการไป
ครับครับ ครับเราเทค
เราก็ไป take เราก็ได้ไปสวมพื้นที่โดยที่เราไม่ต้องลงทุน
อ๋อนี่ไง ครับ
ทำอะไรมากนะเพราะฉะนั้นเงินลงทุนในแง่ของการตกแต่งพื้นที่ก็จะน้อย
ครับ โอ้นี่ไง
อีกส่วนหนึ่งก็คือเป็นเรื่องของการซื้อทรัพย์สินเข้ามาในร้านตู้เย็นตู้แช่แอร์ต่างๆเรา
อืม
คนนี้ก็ save save เลยอืมครับ
ก็ซื้อมือสอง เข้ามาได้เพราะฉะนั้นมูลค่าในการลงทุนก็จะลดลง
โอ
ค่าเช่ากับทางห้างก็ไม่สูงมากเพราะว่ามันเป็นช่วงเศรษฐกิจไม่ดีค่ะก็เลยเป็นโอกาสที่ทำให้เราขยาย
้ ใช่ว่าช่วงนั้นเขาโลใช่ครับอืม
อืม
ธุรกิจต่อเนื่องได้ก็เราก็
ว้าว
มีไม่กี่รายนะคะที่พอเจอฟองสบู่แตกแล้วแบบเป็นโอกาสสำหรับ
เปลี่ยน เปลี่ยนวิกฤตเป็นโอกาส
อืม
ธุรกิจ
ได้ใช่ใช่
อ่า
ผมผมก็เกิดแถวๆนั้นแหละครับ <laughs> คล้ายๆพี่เกิด
<laughs> เออใช่ที่คุยกับ
ค่ะค่ะ
เกิดช่วงช่วงอ่า
พี่อาคมไว้นะคะ
ค่ะ
ใช่ครับ
แล้วแล้วฮอตพอตมาเริ่มตั้งแต่เมื่อไหร่คะชื่อแบรนด์นี้
อืมฮอตพอตก็หลังจากนั้นมาอีกสักสี่ห้าปีค่ะก็เปลี่ยนแบรนด์จากตัวโคคาเฟรชมาเป็นฮอตพอต
ทำไมอะคะทำไมถึง rebrand ทั้งทั้งที่คนก็น่าจะรู้จักละ
ก็จะมีคนถามอยู่เรื่อยๆอะนะคะว่าเป็นอะไรเป็นญาติกับ
คือมันชื่อซ้ำใช่ไหมแชร์ก็ว่าจะถามอยู่
<laughs> ชื่อซ้ำใช่แบบตอนแรกตอนที่เราทำแบรนด์นี้เราก็ไม่ได้คิดว่าเราจะขยายอะไรเยอะแยะ
อ่า
มากมายอะนะคะก็ก็ประมาณนั้นแต่พอตอนหลัง
ค่ะ ค่ะ
อืม
ก็จะมีคนทักบ่อยขึ้นอะไรอย่างเงี้ยใช่เราก็เลยเอ๊ะหาที่ทางของเราเองหาชื่อหาแบรนด์ของเราเองดีกว่าก็เลยปรับมาแล้วเราก็มองว่าในตัวสุกี้เนี่ยก็มีหม้อ
อืมว่าเจ้าเดียวกันหรือเปล่าอืม ค่ะ
หม้อไฟเนี่ยเป็นอุปกรณ์หลักอยู่แล้วเพราะฉะนั้นก็ใช้ชื่อ Hot Pot มันก็จะ refer ถึงตัว
อืมชัดเลย
อาหารของเราได้ชัดเจนใช่ค่ะ
อืม
ค่ะก็เริ่ม rebrand พอ rebrand เปี้ยงเลยทีนี้นะคะ
ใช่ ก็ไม่ได้ถึงขนาดเปรี้ยงนะคะ
<laughs> ค่อยเป็นค่อยไป
<laughs> ก็ปรับจากโคคาเฟรชมาเป็น Hot Pot ก็ค่อยเป็นค่อยไปก็ยังขายได้ไปเรื่อยๆเพราะตอนนั้นยังเป็นตามสั่งเหมือนเดิมพอมาสักพักหนึ่งเนี่ยพอเริ่มเศรษฐกิจเริ่มเข้าที่เข้าทาง
อ่า ค่ะ
ครับ
Modern Trade เริ่มมา
ครับ
เริ่มขยายสาขาออกต่างจังหวัดเพิ่มมากขึ้น
อืม
ครับ
มีเจ้าตลาดตามไปด้วยเราก็รู้สึกสิ่งที่เราเคย
อืม
enjoy มาในอดีตเนี่ยเริ่มจะไม่ค่อยได้แล้วค่ะ
เริ่มเริ่มกดดันเรา
อ่าใช่เพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยมีห้างสรรพสินค้าอยู่ห้างเดียวเป็นห้าง
ครับ
local เป็นห้างหลักพอมี
ครับ
Modern Trade ไปลูกค้าก็จากห้างห้างเดิม
ครับ
ก็ไปเดิน Modern Trade มากขึ้นไปกินกับทางเจ้า
ครับ
อืม
ตลาดเพิ่มมากขึ้น
ครับ
เราเคยมีผลประกอบการที่ค่อนข้างดีเราก็จะเริ่มลดลง
อืม อืม
ประกอบกับการขยายพื้นที่เนี่ยพอพอเราเป็นสุกี้ก็จะมีการเปรียบเทียบถ้าเกิดว่าในห้างเนี่ยเขามีพื้นที่ที่แบบสำหรับร้านสุกี้อยู่ประมาณหนึ่งแล้ว
อืม
ค่ะ
เขาก็ไม่อยากให้ร้านสุกี้เข้าไปเปิด
มาซ้ำ
เข้าไปเบิ้ลอ๋อ
อีก อ่ะเพราะฉะนั้นเราก็จะขยายธุรกิจเราก็จะทำได้ยาก
ครับ
ก็เลยคิดว่าเอ๊ะจะเอายังไงกันดีถ้าเรายังคงคอนเซปต์เดิมอย่างนี้อยู่ต่อไปเรื่อยๆขยายธุรกิจก็คงยากแม้กระทั่งจะ
อืม
maintain ตัวเองจากเดิมที่เราเปิดอยู่ให้ดีขึ้นหรือให้ให้ให้ดีเท่าเดิมก็อาจจะยาก
ค่ะ
ก็เลยมาคิดคอนเซปต์เป็นบุฟเฟ่
อืม
อ่า
ค่ะสิบสิบปีให้หลังหลังจากนั้นพอปีสี่แปดเราก็เริ่มคิดว่าเออบุฟเฟ่ตอนนั้นยังไม่มีใครทำที่เป็นบุฟเฟ่ที่เป็นประเภทต้มอะนะคะก็เลยออก
มีหลายอย่าง อ่า
อืม
มาเป็น Hot Pot Inter Buffet ทีนี้เราก็มองว่าเฮ้ยฉันก็ไม่อยากเป็นสุกี้อย่างเดียวอีกเพราะ
ค่ะ
ครับ
ไม่งั้นเดี๋ยวก็ compare เป็นสุกี้กับสุกี้ถึงแม้ว่าจะปรับเปลี่ยนวิธีกินจากตามสั่งไปเป็นบุฟเฟ่แล้วก็ตามเนี่ย
ครับ ครับ
ก็เลยปรับเพิ่มอาหารเพิ่มเติมเข้าไปก็จะมีมีเป็นอาหารญี่ปุ่นเป็นซูชิ
อืม
มีติ่มซำ
อืม
มีทางเลือกเยอะ
มี hot dish ค่ะยากิโซบะมีสลัดบาร์ขนมหวานเครื่องดื่ม
อืมครับ
ครบเลยทีนี้
แล้วก็เป็นบุฟเฟ่ไปเลย all you can eat
เอายุคยุคนั้นคือสี่แปดมีคนทำแบบนี้ไหมคะ
ไม่ค่อยมีอะค่ะเราน่าจะเป็นเจ้าแรกๆ
นี่ไง
ใช
ไม่มีเมื่อ
่
จุดต่าง
ก่อนมีในในห้างก็มีอ่าฟาสต์ฟู้ดอยู่ไม่กี่แบรนด์ด้วย
ค่ะ
อ่
นะสมัย
ค่ะ
า
นั้นครับ
ค่ะ
ค่ะ
อืม
ก็เปิดเปิดสาขาแรกก็ประสบความสำเร็จด้วยดี
ครับ
เพราะความแตกต่างและทางเลือกเยอะมากอันนั้นก็คือ
ใช่อาหารค่อนข้างหลากหลาย
ต่อราคาต่อหัวในยุคเริ่มต้นนี่ประมาณเท่าไหร่คะ
น่าจะสองร้อยปลายๆอะไรประมาณนั้นนะคะไม่สูงมาก
ถือว่าถ้าสิบปีที่แล้วถือว่าสูงนะเอาเอาเอาตามใจแชร์แล้วกันนะประมาณว่าสิบปีที่แล้วจ่ายสามร้อยบาทกับการ
ค่ะค่ะ สองสองร้อยกว่าบาท
สองร้อยกว่าบาท
ค่ะค่ะไม่
อ่า
อืม
ถึงสามร้อย
คิดว่าตอบโจทย์กับกลุ่ม target ที่เรามองไว้ในตอนนั้นไหมคะ
ก็ตอบโจทย์นะคะเปิดสาขาแรกมาก็ก็ก็ดีก็ขายดีเลย
เพราะคนเข้าเยอะ อ่า อ่า
เราก็เลยคิดว่าอืมนี่แหละน่าจะเป็นช่องทางที่ทำให้เราใช้ในการขยายสาขาต่อเนื่อง
อืม
อ่า
ไปในอนาคตได้
ค่ะ
แล้วตอนที่มีบุฟเฟ่สาขาแรกเนี่ยเรามีสุกี้ตามสั่งอยู่ประมาณสัก สามสิบห้าถึงสี่สิบ สาขา
อือ
อืม
เราก็มองแล้วว่า
หือ
บุฟเฟ่น่าจะดีน่าจะเป็นเทรนด์ในอนาคต
อ่า
ครับ
ก็เลย convert จากตัวบุฟเฟ่ตามสั่งเนี่ยมาเป็นอ่ะสุกี้ตามสั่งมาเป็นบุฟเฟ่เกือบทั้งหมด
ครับ เป็นร้านบุฟเฟ่ต์ไปเลย
ใช่
อื
ครับ
ค่ะใช่ใช่
มค่ะก็เป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลง
ใช่
ทีนี้ก็การเติบโตของธุรกิจก็เริ่มเติบโตขึ้นเรื่อยๆในยุคสิบปีหลังผ่านมา
ค่ะ ค่ะแล้วก็ มีแบรนด์จากเดิมเนี่ยเปิดสาขาได้จะเป็นอินเตอร์บุฟเฟ่
ค่ะ
ราคาหนึ่งพอปีถัดมาเราก็ทำ sub-brand เพิ่มขึ้นก็จะเป็นตัวบุฟเฟ่แวลูเพื่อจับลูกค้าที่มีกำลังซื้อ
อืม ค่ะ
อาจจะต่างกันระหว่างกรุงเทพต่างจังหวัดแล้วก็เป็นแบรนด์ที่ไปตาม
อืม ครับ
modern trade อะไรพวกนี้ค่ะ
ครับ
ก็จะจับลูกค้าต่างกันแล้วก็จะมีแบรนด์ที่เป็นพรีเมียมก็คือตัว
อืม
Prestige ก็จะเข้าห้างอีกอีกห้างหนึ่งที่
ดูเหมือนดูเหมือนที่พี่นกพูดนี่
ที่ต่างกัน
การขยายสาขาการบริหารนี่ง่ายมากเลยนะมีมีเคล็ดลับยังไงเพราะผมดูแล้วแค่แค่สิบสาขานี่ก็เหนื่อยนี่เป็นร้อย
ค่ะ ค่ะ
เป็นร้อยพี่บริหารยังไง
อืม
ขยายเร็วมาก
ก็จริงๆเอาจากตัวธุรกิจก่อนเนี่ยนะคะจริงๆแล้วธุรกิจสุกี้เนี่ยมันอาจจะเป็นเรื่องของ
ครับ
management มากกว่าไม่ได้ยุ่งยากในเรื่องของอาหาร
ครับ ครับ
คืออาหารเราก็ทำส่งจากครัวกลางเราก็ส่งไปที่ร้านสาขาที่สาขาก็มีหน้าที่แค่แกะแพ็คออกแล้วก็ใส่ถ้าเป็นสมัยก่อนก็ใส่คอนโดเสิร์ฟลูกค้าถ้าเป็นสมัยนี้ก็ใส่ภาชนะเสิร์ฟหน้าบาร์ให้ลูกค้ามาตักเองแล้วก็อาจจะมีส่วนที่ต้องปรุงอยู่แค่ไม่กี่รายการเพราะฉะนั้นในแง่ของการควบคุมคุณภาพเนี่ย
ครับ อืม ครับ อืม ครับ
ของอาหารไม่ยาก ไม่ยากเท่าร้านอาหารตามสั่ง
อืม
อ่า
ทั่วๆไป
ใช่
จริงๆซุกี้เขาเน้นจริงๆแล้วก็เน้นเขาเรียกหลากหลายกับสดใช่ไหมครับพี่
นะคะ น้ำจิ้มประมาณนั้น
อ๋อน้ำจิ้ม
เออน้ำจิ้ม
ใช่
อืม
ด้วย
ค่ะแล้วก็
อืม
เออ
ส่วนอื่นก็จะเป็นเรื่องของการสร้างมาตรฐานทำคู่มือกำหนดมาตรฐานขั้นตอนการทำงานแล้วก็ใช้ในการอบรมพนักงานให้มีมาตรฐานในแง่ของการให้บริการการทำงานต่างๆที่เหมือนเหมือนกัน
พี่ พี่นกฮะในนี้ตอนนี้ในเขาเรียกว่าในในในห้างในโมเดิร์นเทรดเนี่ย
อืม
ค่ะ
ที่ที่เป็นซุกี้แบบพี่พี่นกเนี่ยมีกี่เจ้าครับ
ถ้าเป็นสุกี้เลยก็น่าจะสัก ห้าหกเจ้ามั้งคะแต่ถ้าเปรียบเทียบกันชัดเจนเลยเนี่ยก็คือเป็นตัวบุฟเฟ่ก็อาจจะสักสามสามเจ้า
ครับ สามเจ้าเนาะ
ที่
เป็น
ถ้า
ชัด
เป็นแบรนด์ชื่อญี่ปุ่นหน่อย
ใช่ใช่ก็คุ้นๆนะผมผมก็จะสลับกันจริงๆแล้ว
ๆอ่าใช่
<laughs>
ผมถ้านิสัยผมไม่ได้ติดแบรนด์นะคือคือเพราะว่าบางทีเดี๋ยวนี้บ้านเราเนี่ยพอในห้างคนมันเยอะใช่ไหม
อ่า
ค่ะ
ค่ะ
ถ้าอะไรผมเนี่ยถ้าไปต้องต้องไปต่อคิวผมผมจะไม่รอใช่
ไม่ต้องรอ ค่ะ
อุ้ยแต่ส่วนใหญ่ต่อคิวนะพี่อาคมใช่ไหมคะส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้โดยเฉพาะช่วงเวลาเที่ยงเย็นเนี่ย
ค่ะใช่ต่อ
ผม
แจก
ผมผม
คิว
บัตรคิวกันตลอดเลย
มองว่าถ้าเกิดมันมันเหมือนเวลามันเขาเรียกว่าเราเดินห้างอ่ะต้องไปต่อคิวนึกออกไหมฮะ
อืม
ค่ะ
เราก็เหมือนกับ
อืม
ไม่รู้ผมเอาไหนว่างไปทานตรงนั้นก็แล้วกันอะไรอย่างนี้
ค่ะเหมือนสมัยก่อนนะคะลูกค้าจะบอกว่าอ๋อร้านร้านคุณสกุณารู้จักค่ะชอบไปทานเงียบดีเงียบดี
อ่า เอ้ยเงียบเอ้ยเงียบ
<laughs> เจ้าของฟังเราไม่ happy นะ
เงียบ เป็นเงียบดีสำหรับลูกค้าแต่เจ้าของฟังแล้วเอ๊ะมันเงียบไม่ค่อยดีนะคะ
ดี
<laughs> เราไม่ชอบเราชอบ
ครับ
ค่ะใช่
คึกคักชอบต่อคิวเนาะ
เออ
ใช่ใช่ค่ะ
เออแต่เดี๋ยวนี้ก็เห็นต่อคิวแจกบัตรคิวตลอดนะคะใน
ก็วันพุธนะคะวันพุธจะขายค่อนข้าง
อืม
อืม
ดีเพราะว่าว่าเราทำส่วนลดวันพุธ
ค่ะ
ที่เป็นลดยี่สิบเปอร์เซ็นต์
อ๋อมีโปรโมชั่น
อ่
ค่ะมีโปรโมชั่น
ครับ
า
ที่แบบ
อ๋อ
อ่า
รู้สึกว่าจะเป็น ส่วนลดผูกติดกับฮอตพอตไปแล้วทุกวันพุธจะนึกถึงต้องไปทานที่ฮอตพอต
ต้องฮอตพอต
อ๋อแสดงว่าวันพุธต้องเป็นฮอตพอต
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่
อ่า
<laughs> ค่ะ
ใช่
จริงๆอืม
ค่ะ
ค่ะทุกวันพุธจำไว้เลยแต่ทีนี้ในเมื่อมันก็มีคู่แข่งถูกไหมคะเราเองเราก็มีกระบวนการจัดการในการบริหารเราที่ค่อนข้างรัดกุมจุดที่เป็นอุปสรรคหรือว่าเป็นจุดที่ยากที่สุดของการบริหารงานในลักษณะของฮอตพอตบุฟเฟ่แบบนี้
ค่ะ
พี่นกมองว่าเป็นเรื่องอะไรมากที่สุดอะคะ
ก็เป็นเรื่องของพนักงานด้วยอะนะคะถ้าทุกวันนี้เนี่ยก็คือเอ่อในส่วนของพนักงานที่ร้านสาขาเนื่องจากว่าร้านอาหารเนี่ยเกิดขึ้นเยอะมาก
อืม ค่ะ ค่ะ
นะคะถ้าเกิดว่าไปตามร้านอาหารไปตามห้างสรรพสินค้าจะเห็นมีร้านอาหาร
แย่งตัว อ่า
สามสิบสี่สิบ แบรนด์
ค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นก็จะเกิดการแย่งแย่งเด็กแย่งกันแย่งชิง
แย่งเด็ก ไม่แต่ว่าในลักษณะนี้คือผู้บริโภคไปตักเองถูกไหมคะ
พนักงาน แต่ก็ยังต้องอาศัยพนักงานนะคะเพราะว่าส่วนใหญ่เราก็จะ
อืม
shift จากสมัยก่อนเนี่ยเราต้องเอาพนักงานไปเสิร์ฟลูกค้าใช่ไหมคะ
อ่าใช่
อืม
เดี๋ยวนี้เนี่ยก็คือต้องเน้นในครัวเป็นพนักงานในครัวค่อนข้างเยอะเป็นเรื่องของการจัดเตรียมอาหารต่างๆเตรียมซูชิเตรียมอาหารประเภทจานร้อนอะไรต่างๆก็ยังต้องอาศัยพนักงานแล้วก็จะเป็นพนักงานที่ต้องมี
อ่า
skill ในเรื่องของการทำอาหารบ้าง
อืม ค่ะ
นะคะก็ก็จะเป็นเรื่องของแรงงานที่ว่ามีปัญหาว่าแรงงานค่อนข้างขาดแคลนซึ่งพอขาดแคลนแล้วเนี่ยมันก็จะทำให้เกิดผลกระทบ
อืม
กับคุณภาพทั้งในเรื่องของคุณภาพอาหารคุณภาพของการให้บริการลูกค้ายกตัวอย่างเช่นเรามีการต้องทำซูชิต้องมีทำเป็นพวกอาหารตามสั่งบางอาหารใน
อืม
hot dish บางรายการอย่างเงี้ย
อืม
ครับ
ถ้าพนักงานเข้าออกบ่อยๆเราก็จะคุมคุณภาพของอาหารไม่ได้นะคะจะไม่เหมือนกันรสชาติจะไม่เหมือนกัน
ใช่รู้เลยครับ หน้าตาไม่เหมือนกัน เออ
ก็จะมีเอฟเฟกต์กับลูกค้าเวลาเข้ามารับประทานแล้วรู้สึกเอ๊ะทำไมวันนี้ไม่อร่อยเท่าที่ควร
แล้วลูกค้าเรื่องมากด้วยเดี๋ยวนี้เพราะรสชาติเปลี่ยนปุ๊บเปลี่ยนแบรนด์เปลี่ยนร้านเลยจ้ะเนาะ
ใช่เพราะว่าเพราะว่าทางเลือกมันเยอะไง
มีทางเลือกเยอะ
ทางเลือกมัน
ทางเลือกมันเยอะ
ใช่
เยอะ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยว
ใช่
อืม
นี้นะแค่แบบรอนานๆอย่างผมเนี่ยเห็นไหมนิสัยผมถ้ารอนานผมก็แบบจริงๆอยากทานนะแต่รอนานมากก็ไม่เอาอะ
ค่ะ
เออลมณ์เดียวกับ
ก็ไปไป
ค่ะ
ชาแล้วอืม
คือ คือนิสัยส่วนตัวก็คือแบบผมก็ไม่ได้เลือก
ชอบเงียบ
แบรนด์อะไรมากอ่าใช่ก็คือแบบพอพอหิวก็ทาน
ๆค่ะค่ะ
แล้วก็ไปทำอย่างอื่นเลยอะไรเงี้ยไม่ได้
ค่ะ
เออ
ไม่แบบมารอไม่เอา
พี่นกมองจุดนี้มาเออเราเป็นผู้ประกอบการเราอยากให้ลูกค้ามารอหน้าร้านเยอะๆจะได้ดูเฮ้ยร้านนี้อร่อยแน่เลยคนเต็มร้านเลย
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าลูกค้าเองอย่างพวกเราสองคนเป็นตัวอย่างว่าเราขี้เกียจรอเราก็จะไปที่อื่นแก้โจทย์ตรงนี้ยังไงบ้างไหมคะ
อืมก็ไม่ได้แก้ขนาดนั้นน่ะนะคะก็พยายามจะมีการจัดอ่าโปรโมชั่นเออจัดส่งเสริมการขายเช่นบอกว่าเป็น
ค่ะ อ่า
มากินช่วงนี้ดีไหมคะเออช่วงบ่ายสองถึงห้าโมงเย็นอะไรอย่างเงี้
อ่า กระจายคน
อ๋อเปลี่ยนเวลาอืม
ยกระจายคนไปใช่หรือไม่บางทีของเราเนี่ยลูกค้ายี่สิบสามสิบคนจะชอบแบบมาเลี้ยง
ครับ
แล้วก็จะต้องมาวันพุธเพราะวันพุธมีส่วนลดยี่สิบเปอร์เซ็นต์
อ๋อก็มี
เราก็
เยอะนะ
จัดสถานที่ให้
เราก็จะแบบไปติดต่อค่ะแล้วก็บอกว่าเออถ้าเกิดว่าลูกค้ายี่สิบสามสิบคนขึ้นไปเนี่ยไม่ต้องรอวันพุธก็ได้นะคะมาวันอื่นก็ได้
อ๋อมีวอลลุ่ม
มี volume มาวันอื่นก็ได้เราก็ให้ส่วนลดเท่ากัน
อ๋อ
ค่ะ
แบบนี้ก็จะเป็นการ
อืม
shift ลูกค้าไปในช่วงเวลาที่ที่ที่เราอาจจะไม่ค่อยมีลูกค้าหรือลูกค้าน้อย
ค่ะ
เราก็จะได้ถ่ายเทจำนวนลูกค้าที่มายืนออนหน้าร้านให้ให้ลดลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ
ค่ะอันนี้ก็เป็นการแก้ปัญหา
ืม
ค่ะ
ในในจุดที่เราพอจะทำได้
ค่ะ ค่ะแล้วก็บริหารจัดการพวก turnover ข้างในอะไรให้ทำงานได้ดีขึ้นเร็วขึ้นให้ลูกค้าใช้เวลาในการรับประทานน้อยลงเผื่อจะได้มี turnover เพิ่มมากขึ้น
นะคะ บริหารจัดการ อ่า ไม่ overload อืม นี่นี่แค่เรื่องของบุฟเฟ่นะจริงๆมี
อืม
ค่ะ
ไดโนมอนด้วยแต่
แต่เป็นบุฟเฟ่ต์เหมือนกัน
บุฟเฟ่เหมือนกันแต่ว่าลักษณะการรับประทานต่างกันนิดนึง
ใช่ ต่างกันใช่ค่ะแต่เป็น
อ่านะคะบริหารจัดการคล้ายกันไหมคะ
คล้ายกันค่ะคล้ายกัน
คล้ายกันก็ไม่ได้จุดยากคิดว่าปัจจุบันนี้ถ้าเป็นฮอตพอตกี่สาขาแล้วคะแล้วก็ถ้าเป็นไดโนมอนนี่ตอนนี้กี่สาขา
ค่ะ ไดโดมอนสิบเจ็ดสาขาค่ะที่เหลือเป็นฮอตพอตทั้งหมดใช
สิบเจ็ดสาขาทั่วประเทศไทย แล้วก็ฮอตพอตประมาณได้ไหมคะตอนนี้ร้อยกว่าเนาะ
่ ร้อยห้าร้อยกว่าค่ะ
อืมจุดคิดว่าการขยายหรือว่ามีสาขาเยอะขนาดนี้เป็นการเติบโตที่เร็วเกินไปไหมคะ
ก็ไม่เร็วเกินไปนะคะสิบแปดปีกับร้อยกว่าสาขา
อืม อ่า
ค่ะ
อืม
จุดไหนที่ทำให้รู้สึกว่าอยากจะเริ่มเข้าสู่ตลาดหุ้นละ
จริงๆเรื่องของการเข้าตลาดเนี่ยนะคะมันจะมีที่มาจากว่าตอนที่เราขยายสาขามาใหม่ๆเนี่ยอย่างที่เรียนตั้งแต่ตอนแรกแล้วเราใช้เงินทุนจากในตัวธุรกิจของเราที่ได้กำไรมาก็หมุนเวียนต่อยอดไปเรื่อยๆ
ครับ ครับ หมุนเวียนเอง หมุนเวียนเองครับ ครับ
ซึ่งมันก็จะเป็นปริมาณเงินที่ค่อนข้างจำกัดก็โตได้เล็กๆพอประมาณหนึ่งนะคะ
ครับ ครับ
ก็มีอยู่ช่วงหนึ่งสักปีสี่สี่แปดประมาณนั้นสี่แปดสี่เก้า
สี่แปด อืม
ก็มีกองทุน
ผ่านมาสิบปีครับอ่าครับ
ค่ะกองทุนติดต่อเข้ามาเราก็ขายหุ้นส่วนหนึ่งของเราให้กับกองทุนไป
อืม
นะคะสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์
อืม ครับ
เพื่อจะได้เงินเข้ามาแล้วก็กองทุนก็จะให้เงินกู้อีกส่วนหนึ่งเพราะสมัยก่อนนั้นเนี่ยเราไม่ได้มีทรัพย์สินอะไรที่เราจะไปใช้กู้แบงค์ได้
อืม ใช้ไม่ได้ใช้สถาบันเลยใช่ไหมฮะอ๋อ
ค่ะใช่ใช่โตเองโตแบบออร์แกนิก
จริงๆจริงจริงๆจริงๆก็โชคดีนะครับพี่เพราะ
ตัวแบบออร์แกนิกชอบคำนี้
ค่ะ
ว่าเพราะว่าบางทีที่เรียกสถาบันเนี่ยก็มันจะเป็นดาบสองคม
ค่ะ
เพราะถ้าเกิดโตเร็วก็ก็ไปเลยนะ
อืม
ค่ะ
แต่บางทีถ้าโตไม่เร็วปุ๊บช่วงนี้มันก็เหมือนก็เลย
ก็ค่อยๆใช่
มันก็มีภาระเยอะมากอืม
อืม
ค่ะก็ก็มีกองทุนเข้ามาพอกองทุนเข้ามาก็มีเงินกู้เข้ามาส่วนหนึ่งซึ่งให้ให้เราไปขยายสาขาได้อะไรได้ขยายธุรกิจได้ซึ่งทำให้ช่วงที่ทางกองทุนเข้ามาเนี่ยเราโตได้อย่างค่อนข้างรวดเร็วนะคะ
ค่ะ
อืม
ทีนี้พอมีกองทุนเข้ามาเนี่ยในแง่ของกองทุนเขามีอายุอยู่ห้าปีเขาจะอยู่กับเราแค่ห้าปี
อืม
หลังจากห้าปีไปแล้วเนี่ยเขาจะต้อง exit ออกจากบริษัทไปซึ่งจะมีอยู่สามวิธีวิธีแรกคือเราเป็นผู้ถือหุ้นเดิมเราซื้อคืน
อืม ค่ะ
ข้อสองคือเราไปหาผู้ถือหุ้นใหม่หาคนใหม่มาซื้อหุ้นคืน
อืม อืม
หรือข้อสาม exit ในตลาด
อ
ทีนี้
อืมเข้า
ืม
exit ในตลาดเนี่ยใช่มันก็จะเป็นง่ายเพราะว่ามันเป็น
ตลาดไปเลยอือฮึ
fair price มันมีคนกำหนดคือตลาดค่อนข้างชัดเจน
ครับครับ ครับ
แต่ถ้าสองอันแรกก็คือราคาต่อรองกันระหว่างผู้ซื้อผู้ขายอาจจะยากนิดนึง
อืมครับ ครับ
เพราะฉะนั้นพอมีกองทุนเข้ามาเนี่ยเรารู้ตั้งแต่ตอนนั้นแล้วว่าเราควรจะเลือกวิธี
อืม
exit ในในตลาดใช่แล้วก็เป็นความตั้งใจของของเราที่เราทำธุรกิจว่า
คออ่า qualify เข้าตลาดครับอืม
เอ้ยเราก็อยากเป็นเจ้าของธุรกิจที่อยู่ในอยู่ในตลาดหลักทรัพย์เรามองว่าการจะเข้าตลาดได้เนี่ยต้องเป็นบริษัทที่ที่ทำงานมีมาตรฐานต้องโปร่งใส
อืม ครับ ครับ
เพราะว่ากว่าจะผ่านหลักเกณฑ์ของตลาดเข้าไปได้เนี่ยก็น่าจะค่อน
อืม เยอะเลย
ครับ
ข้างเยอะ
ค่ะ
ถ้าเราได้เป็นเจ้าของเราได้เป็นผู้บริหารเราก็น่าจะภูมิใจ
ครับย้อนกลับไปนิดนึงครับพี่พี่น้องอะแล้วที่บอกว่ากองทุนเข้ามาเนี่ยคือเราติดต่อเขาหรือว่าเขามาติดต่อเรา
ค่ะ ค่ะ เขาติดต่อเราค่ะ
เหรอแล้วเขาเห็นเราจาก
ใช่ เขามองว่าเราน่าจะเป็นธุรกิจที่มีการขยายเป็นธุรกิจที่ไม่ไม่ใหญ่มาก
เหรอ
แล้วมีโอกาสที่จะเจริญเติบโตไปได้ดี
ครับ
ถ้าเขา inject เงินเข้ามาให้แล้วเรา
อืม
expand ได้
อ๋อแล้วก่อนก่อนหน้าก่อนหน้าที่เขาจะติดต่อเราเนี่ยเราเรารู้ตัวไหมหรือว่าเป็นโอกาสดีที่เขาเข้ามา
ค่ะ
ทางกองทุนนะฮะเพราะว่าบางทีเดี๋ยวธุรกิจอื่นนึกออกไหมฮะเผื่อจะได้โชคดีเหมือนทางพี่บ้าง ครับ
ก็ เอ่อช่วงนั้นเนี่ยเป็นเป็นเป็นเขาติดต่อมาค่ะก็จะมีเราก็จะมีพูดคุยกันรู้จักกันในวงการบ้างมีเพื่อนอยู่ทำสถาบันการเงินบ้างอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็
ครับ อ๋อครับ
ค่ะ
แนะนำกับทางกองทุนนั้นๆว่าเออมีบริษัทนี้นะทำธุรกิจเอ่อร้านอินเตอร์บุฟเฟ่
อ๋อ
อืม
ประมาณนี้มีผลประกอบการแบบนี้เขาก็ลองศึกษาตัวเลขแล้วก็มานั่งคุยกัน
อืม ตัดสินใจยากไหมพี่ที่กองทุนเข้ามาเพื่อจะมามาเป็นหุ้นส่วนอะไรเงี้ยหรือว่าเรานิดอยู่แล้ว
ไม่ไม่ยากอะค่ะค่ะใช่เรานี้อยู่แล้วแล้วก็เรา
เรานิดอยู่แล้วอ๋อ
อืม
ก็เราทำ due diligence อยู่ประมาณไม่กี่เดือนนะคะรู้สึกเข้ามาติดต่อประมาณสิงหาแล้วก็ธันวาก็ก็ปิดจ็อบ
ครับ ครับ อ๋อ
จบเรื่อง
อืมตัดสินใจเร็ว
อืม
ค่ะเร็ว
นะคะ
นี่แหละจากจากเดิมเนี่ยเขาเรียกอะไรนะเก่งอยู่แล้วพอมีกองทุนเข้ามานี่ติดปีกเลย
ติดปีก
เก่ง
ติดปีกเลย
บินโบยบินแต่ว่าตอนนี้ติดปีกมากกว่าเดิ
ใช่เพราะว่า เนี่ย
<laughs>
ม
ผลงานผลงานที่ผ่านมาเห็นเลยไหมว่าพอหลังจากมีกองทุนปุ๊บ
ค่ะ
ร้อยกว่าสาขาสองร้อยสาขานี่ไม่ใช่เรื่องยากเลยโอ้
ค่ะใช่
ค่ะ
สุดยอดมาก
ใช่
แต่สุดท้ายแล้วเราก็ต้องเลือกที่เติบโตมากยิ่งขึ้นนั่นก็คือการเข้าสู่ตลาดหลักทรัพย์ เอ็ม
นั่นเป็นความ
ค่ะ
เอไอ
ค่ะ
มั่นคง
ช่วงหน้าเราจะมาคุยกันต่อเจาะลึกกันนิดนึงหลักเกณฑ์ต่างๆของตลาดหลักทรัพย์ที่พี่นกว่าไม่ได้ผ่านกันง่ายๆฮอตพอตผ่านได้ยังไงนะคะเดี๋ยวช่วงหน้ามาเล่าให้ฟังค่ะครู่เดียวค่ะ
ครับ
สำหรับช่วงหน้าห้ามพลาด
ตอนนั้นปัญหาที่ไดโนมอนเจอนี่คือเรื่องอะไรคะทำให้เขาตัดสินใจขายแล้วสำหรับพี่นกเองเข้าไปบริหารจัดการยังไงให้อยู่รอดต่อไปได้ค่ะ
ก็เข้าไปก็ได้ได้ราคาดีค่ะ ไอ พีโอ
อืม
เข้าไปสองบาทแปดสิบ
อืม
วันแรกก็สามบาทกว่าแล้วก็ค่อยๆไล่ไปเรื่อยๆ
Smart Focus Supported by ตลาดหลักทรัพย์ เอ็ม เอ ไอ